สำนวนสุภาษิตนี่จะบอกว่าตั้งแต่เราทำรายการมานะครับเรามีคำถามเกี่ยวกับสุภาษิตสำนวนไทยเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้ก่อนจะเข้าคำถามนะครับเดี๋ยวครูทอมจะให้น้องๆเนี่ยลองเล่นนี่จะให้ต่อสำนวนสุภาษิตกันด้วยนี่
นวลสุภาษิต แน่นอนครับ โอ้โห ผมขอเล่นด้วยนะครับ
เอาเอาได้ได้ได้เดี๋ยวน้องเจมเล่นด้วยเดี๋ยวเล่นด้วย สี่คนได้เล่นหมดเลยนะครับน้องเจมด้วยเป็นห้าคนนะครับ
เย้
ใครตอบไม่ได้ใครตอบผิดนะครับโดนคัดออกเลยเอ
อ้าวผมก็คัดออกสิครับ
อ แต่ถ้าใครเหลือคนสุดท้ายเนี่ยจะได้ของรางวัลพิเศษจากรายการเราไปด้วยนะครับอ่ะพร้อมแล้วเชิญออกมาด้านหน้าเลยทุกคนเลย
ทุกคนครับมา
อ่ะยืนยืนเรียงกันหันหน้ามาด้านนี้ครับผมหน้ากระดานหน้ากระดานอ่าเช่นเช่นตัวอย่างนะครับ
ครับผม
อ่ะ
ครับ
เอ่อบอกซิว่าท่อนต่อมาพูดว่าอะไรเช่นสมมุติครูทอมพูดว่าดูช้างให้ดูหางน้องๆก็ต้องตอบว่า
ดูนางให้ดู
ดูนางให้ดูแม่เออแบบนี้เป็นต้นแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ผมตอบผิดผมก็ตก
ใช่ใช่ถ้าใครตอบผิดตกเลยนะครับตกเลยนะครับใครอยู่เป็นคนสุดท้ายคนนั้นได้ของรางวัลไปนะครับ
ใช่ครับผมไม่เอาอยู่แล้วครับ
อ่ะพร้อมไหมครับอ้าวสำนวนแรกนะครับเห็นช้างขี้
ขี้ตามช้าง
อ่าถูกต้องนะครับอ่าต่อไปตำน้ำพริก
พริกกะเกลือ
ตำน้ำพริกพริกกับเกลือไม่ถูกนะครับต้องตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับอ้าวถอยออกไปเลยนะเ
ละลายแม่น้ำ
เอา
หลือสี่คน
เอาง่ายๆนะครับ
น้องเจมส์ครับ คดในข้อ
งอในกระดูกครับ
อ่าถูกต้องนะครับยังได้อยู่ต่อยังได้อยู่ต่อนะครับอ่าต่อไปนะเขียนเสือ
ให้วัวกลัว
ให้วัวกลัวถูกต้องนะครับถูกต้องอ่าต่อไปน้องเอิร์ธครับรักวัวให้ผูก
รักลูกให้ตี
อ่าถูกต้องโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับอ่าพร้อมนะรักดีหามจัว
รักชั่วหาม
รักชั่วหามอะไรครับ
ข้ามไปก่อน
เอาข้ามข้ามไม่ได้ด้วยไม่มีสิทธิ์ข้ามรักชั่วหามตอบได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับแหมเกือบแล้วอีกนิดเดียวเองรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสานั่นเองนะครับอ่าอ่างั้นตกรอบไปก่อนนะครับอ้าวเหลือสามคนน้องเจมส์ครับ ชี้โพรง
ให้กระรอก
ให้กระรอกถูกต้องนะแม่นี่นี่นี่โอ้โหถ้าตอบผิดนี่ตกรอบนะเทปหน้าไม่ได้มาเป็นพิธีกรต่อแล้วนะครับอ่าต่อไปนะครับ ไก่เห็นตีนงู
งูเห็นนมไก่
งูเห็นนมไก่ถูกต้องนี่อ่ะต่อไปนะครับน้องเอิร์ธหนีเสือ
ไล่ตามเสือ
โอ้ยหนีเสือไล่ตามเสือไม่ใช่นะครับก็มีแต่หนีเสือปะจระเข้นะครับอ่ะน้องเจมส์ครับ
เอ้า
พร้อมไหมฮะ สอนจระเข้
สอนจระเข้ว่ายน้ำ
สอนจระเข้ให้ว่ายน้ำถูกต้องนะครับอ่าต่อไปครับ เข้าเมืองตาหลิว
ต้องหลิวตาตาม
ต้องหลิวตาตามถูกต้องนะครับอ้าวน้องเจมส์ครับสอนหนังสือ เอาตกรอบตกรอบตกรอบนะครับตกรอบนะครับนี่แชมป์ของเรานะครับของรางวัลเป็นอะไรครับของรางวัลเป็นได้หมวกที่สวมอยู่นี้กลับบ้านไปเลยเอามอบให้เลยนะครับนี่ถ้าคนอื่นเราเอาคืนนะครับแต่นี่ตอบถูกในเกมนี้นะครับเรามอบหมวกกลับบ้านไปเลยเอาเอาปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับนี่เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับหมวกเอากลับบ้านได้เลยนะครับไม่ต้องถอดนะครับใส่ไปเล่นที่บ้านครับผม
โอ้ยสอนหนังสืออะไรอ่ะ ครูทอมครับ สอนหนังสืออะไรเหรอครับ
สอนหนังสือสังฆราชครับผม
ผมติดมานาน โอ้
คือพระคือตามความเชื่อของคนไทยนะครับก็มองว่าพระสังฆราชนะครับเป็นคนที่มีความรู้อยู่แล้วนะครับการที่เราไปสอนหนังสือสังฆราชก็เหมือนกับเราไปสอนคนที่มีความรู้อยู่แล้วนั่นเองครับผมื
อ ม
อ่าข้อต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้เรียกน้ำย่อยกับการเล่นเกมเกี่ยวกับสำนวนไทยไปแล้วนะครับทีมกอไก่ต้องมาตอบคำถามเกี่ยวกับสำนวนไทยแล้วล่ะครับข้อนี้นะครับ ครูทอมถามว่าฟังดีๆนะฮะไม้หลักปักเลนสำนวนนี้นะครับไม้หลักปักเลนแปลว่าอะไร
ระหว่างยากลำบากหรือโลเลครับ
สิบห้าวินาทีจับเวลา
จับเวลา
นึกดิ เพราะว่า โลเลี้ยง กอไก่หรือเปล่า
ห้า สี่
อะไร
สาม สองหนึ่งหมดเวลาแล้วครับ
ต้องตอบแล้วครับทีมกอไก่ตอบว่า
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งยากลำบากทำไมถึงตอบว่ายากลำบากครับ
เพราะไม้หลักมันปักลงในลงในเลนค่ะ
พอไม้หลักมันปักลงในเลนมันดูปักยากใช่ไหมครับนะเลนมันเป็นแบบนี้เราเอาไม้ไปปักเนี่ยมันอยู่ยากนะมันลำบากนั่นเองนะครับทีมฮอนฮูกครับทีมฮอนฮูกถ้าตอบเนี่ยจะตอบว่า
ครับ อืมข้อสองค่ะ
ข้อสองโลเลทำไมถึงตอบโลเลล่ะครับ
อืมคุณคุณว่าอย่างนั้น
คุณคุณว่าอย่างนั้นนะครับทีมกอไก่มั่นใจแค่ไหนครับข้อนี้
ลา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 
ล้าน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 เปอร์เซ็นต์เลยโอ้โหดูมั่นใจมากนะครับตอบมาแล้วนะครับทีมกอไก่ตอบมาแล้วว่าไม้หลักปักเลนแปลว่า ยากลำบากคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดไหมครับเด็ดไหมครับและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
เด็ดหรือไม่เด็ด เด็ด ไม่เด็ดครับ
ไม่เด็ดนะครับไม้หลักปักเลนนะครับแปลว่าโลเลนนั่นเองครับเหมือนกับว่าพื้นดินเป็นเลนเนี่ยนะครับเวลาเอาไม้ไปปักเนี่ยมันก็จะเอ็นไปเอ็นมามีบทกลอนบทหนึ่งนะครับจากบทพระราชนิพนธ์เรื่องสังทองครับบอกว่าเหมือนไม้หลักปักเลนเอ็นไปมาด้วยนะครับเห็นไหมคือเอาไม้ไปปักในเลนปั๊บโอ้เอ็นไปเอ็นมานะครับนะก็คือโลเลนนั่นเองนะครับ